สวัสดีครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านชาวหลีนะครับในเกาะไหหลำท่านผู้ชมนี่ ก็จะพามาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่เขาปลูกเป็นรั้วนะฮะปลูกรอบรั้วริมรั้วท่านผู้ชมดูนะพื้นที่แค่นี้เองนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะทำเงินเป็นสินทรัพย์เงินออมก้อนโตให้กับเกษตรกรชาวบ้านที่ประเทศจีนนะครับเกาะไหหลำตรงนี้ดูนะฮะติดถนนขนาดนี้ติดแบบไม่มีพื้นที่เลยนะประเทศไทยนะครับใครที่อ้างว่าไม่มีที่ดินจะปลูกนะฮะแต่มีบ้านอยู่เนี่ยรอบๆบ้านท่านมีพื้นที่แค่นี้เขาปลูกได้นะฮะแล้วโตขึ้นมามันเป็นยังไงจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าโตขึ้นมาแล้วเป็นไงนี่ประมาณนี้เลย อันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันนี้ราคาสูงมาก ต้นละหลักหมื่นหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทนะครับปลูก10 ปีขึ้นไปก็หมื่นกว่าบาทต่อต้นก็สามารถที่จะปลูกเป็นรายได้ ดูนะฮะ รอบบ้านเขาเนี่ยพื้นที่นิดเดียวติดถนนนะมีพื้นที่ติดถนนนิดเดียวเนี่ยเขาปลูกได้เงินทั้งนั้นนะครับเห็นไหม ไอ้นี่ตรงริมรั้วนะฮะ ท่านเห็นแบบนี้อย่าคิดว่าไม่มีมูลค่านะตัวนี้หลักหลายหมื่นบาทนะครับแล้วปลูกรอบบ้านนี่ก็คือหลักหลายแสนบาทดูนะนี่ ตามรั้วริมรั้วบ้านเขาเนี่ยอันนี้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นครับ นี่คือเงินออมก้อนโตของเกษตรกรที่เกษตรกรชาวจีนเขาปลูกกันอยู่นะครับในเกาะไหหลำในประเทศจีนเนี่ยแล้วเกษตรกรในประเทศไทยนะครับก็ไม่ต้องรอนะฮะไม่ต้องรอก็ท่านมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ5 ต้น 10 ต้นก็ปลูกไปนะฮะ โตขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้เราไปดูที่หน้าบ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับไปดูที่หมู่บ้านชาวหลีเนี่ยไปดูมาแล้วต้นหนึ่งมูลค่าถึง 300,000 บาทท่านผู้ชม ตีเป็นเงินไทยก็คือ 300,000 บาท คือแพงมากนะฮะ ต้นไม้ต้นละ 300,000 ปลูกริมบ้านริมรั้วขนาดนี้ทำเงินได้ขนาดนี้หมู่บ้านชาวหลี พามาดูวิถีชีวิตชาวหลีนิดนึงครับดูข้างใน
嗨，你好。
อันนี้ชาวหลี นี่ครับนี่เลยเนี่ยเห็นไหมไม้นะครับท่านผู้ชม หลังบ้านริมรั้วตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่ขนาดพื้นปูนอย่างนี้นะตรงนี้ยังทำเงินได้ท่านผู้ชม นี่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ในสวนนะครับ
然后我的这边进来没有人拦住， <laughs> 拦呢？本来还应该问一下的。
นี่ของชาวหลี
通报了是吧？
คุณแชมป์อันนี้เขาทำอะไรฮะ
昨天
ตัวน้ำชา
啊，
把那个车牌给那个经理了。
东南沙哦，嗯，
อันนี้เขาก็ทำโต๊ะน้ำชานะครับไม้เป็นท่อนเป็นอย่างนี้แพงไหมเนี่ยอย่างนี้ก็มีมูลค่า
มีแพงเหมือนกัน
แพงเหมือนกัน โต๊ะน้ำชาแบบนี้นะครับ
เนี่ยไม้เขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่อันนี้ไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชมนี่ไงที่ว่าเราบอกว่าเกษตรกรไทยสามารถปลูกได้นะครับ1 ไร่1 ล้านบาททำได้จริง10 ไร่10 ล้านบาททำได้จริงนะฮะปลูก1 ไร่100 ต้นนะครับก็สามารถที่จะสร้างเงินออมก้อนโตให้กับเกษตรกรทางบ้านนะครับไม่ว่าท่านจะ ท่านใดที่อายุเยอะก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าถ้ามีสินทรัพย์แบบนี้อยู่ในบ้านเนี่ยอายุเยอะก็สามารถที่จะเอามาขายวันใดที่เราไม่มีเงินนะฮะวันใดที่เราไม่มีเงินวันใดที่เราต้องการใช้เงิน จะใช้เงินด่วนใช้เงินอะไรโทรมาติดต่อได้เลยนะครับมีพ่อค้ามีคนซื้อบริษัทหงมู่ไทยแลนด์รับซื้อแน่นอน ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแบบนี้ซื้อแน่นอนครับ1ไร่1ล้านบาท10ไร่10ล้านบาททำได้แน่นอนครับสวัสดีครับ